อยู่กันในช่วงสุดท้ายกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะคุณผู้ชมคะท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อสงสัยอยากจะได้คำแนะนำในการจัดบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดห้องเช่าหรือแม้กระทั่งหอพักนะคะก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะเราจะมาดูกันว่าคอนโดที่คุณจัดอยู่หรือว่าบ้านของคุณที่คุณจัดอยู่นั้นถูกหลักฮวงจุ้ยหรือเปล่าค่ะที่ทิ้งไว้กันในช่วงที่แล้วเป็นเรื่องของสาวโสดค่ะคุณผู้ชมว่าสาวโสดควรจะนอนหันทางไหนของบ้านคะอาจารย์เมื่อกี้ชายโสดไปแล้วก็คืออยู่ทางซ้าย
ครับ ใช้สดไปแล้ว ครับ
สาวโสดอยู่ทางขวาไหมคะอาจารย์อืม
ถูกต้อง ง่ายๆหลักง่ายๆเลยอย่าไปบอกตำแหน่งเสือเลยหรือว่าอะไรเลยคนฟังแล้วยุ่งยาก
ค่ะ
เอาง่ายๆช้าๆแล้วก็คนจะโอ้เนาะเข้าใจง่ายๆอย่าไปพิถีพิถันมาก
ค่ะ
บางทีเนี่ยอาจารย์บอกจริงๆถ้ามีเสือแล้วทำไมถ้าอาจารย์บอกว่าคุณต้องนอนตำแหน่งหงส์อ้าวงงแล้วตำแหน่งหงส์ตรงไหน
หงอยู่ตรงไหนอีก
<laughs> ถูกไหมหงส์อะไรอาจารย์ หงส์อะไรอีกงงอีกอาจารย์บอกจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักเนี่ยนอนขวางเนาะนอนขวางบ้านคือทางด้านขวามือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ครั้นี้ว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับนอนขวามือถูกต้องอยู่ละแต่พอแต่งงานไม่ให้นอนเหมือนเดิมนะแต่ผู้ชายถ้าแต่งงานให้นอนเหมือนเดิม
อืม อ๋อคือผู้หญิงต้องย้ายตามผู้ชายไปอ๋อ
ถูกต้องก็อยู่ที่ว่าคุณต้องการให้ผู้หญิงนำหรือผู้ชายนำแต่ถ้าคุณต้องการบอกว่าไม่เป็นไรอาจารย์ยังไงฉันต้องเป็นเบอร์หนึ่งให้แฟนเป็นเบอร์สองคุณก็ทำเหนื่อยจนตายแหละ
ค่ะ อืม แต่ผู้หญิงนำก็ไม่ดีนะคะแบบ
อ้าวก็ทำอะไรก็คือคุณเหนื่อยทั้งนอกบ้านแล้วในบ้านคุณพอหรือเปล่า
อืมจะหงุดหงิดมากค่ะอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนี้
นะก็คือผู้หญิงก็คือเหมือนผู้ชายเลยแล้วผู้ชายก็ไม่ต้องทำอะไร
ก็คือเป็นคนเดินตามเป็นช้างเท้าหลังอะไรอย่างนี้
อ่าเขาเรียกว่าผู้กำกับแล้วผู้หญิงก็แสดงลักษณะอย่างนี้คืออาจารย์บอกว่าถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าคุณต้องยอมตรงนี้แต่ถ้าคุณ
อืม อืม ค่ะก็คือผู้หญิงต้องนอนทางขวาก่อนเป็นหลักเลยถ้าเป็นหญิงโสดอืมค่ะเดี๋ยวเรามารับสายต่อไปกันเลยค่ะอาจารย์เป็นคุณสุภัตราจากกาญจนบุรีสวัสดีค่ะคุณสุภัตรา
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มีคำถามอะไรคะ
ครับ
คือที่บ้านเก็บเงินกันไม่ค่อยอยู่เลยอะค่ะ
อื
อ้าวเรื่องเงินยังไม่ได้พูดถึงเลยนะอ่ะ
ม ค่ะ
คุณสุภัตราหน้าบ้านหันทางที่ไหนครับ
ทิศใต้ค่ะ
โอเคถ้าฟังในรายการก็จะบอกว่าทิศใต้เป็นทิศที่มีเงินมากแต่เก็บไม่อยู่ไม่ใช่ปัญหาคือเก็บเงินไม่ได้นะเงินเข้าดีถูกไหมครับ
อืม อืม
แต่เก็บไม่อยู่คนที่อยู่ที่บ้านนี้อยู่กันครอบครัวใหญ่ไหมครับ
ค่ะ ก็เอ่อประมาณหกคนนะคะ
หกคน
หกคน
สังเกตไหมครับว่าที่บ้านนี้เป็นคนที่ใช้เงินเก่งทุกคนเลย
อ๋อค่ะ
ถามว่าเป็นเพราะอะไร คุณสุภัตราตอบตัวเองได้เลยว่าฉันก็เป็นคนหนึ่งละที่ใช้เงินเก่งเพราะเข้าซ้ายออกขวาเข้าซ้ายออกขวา
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแต่คราวนี้ปัญหาทำไมถึงเงินเข้าเยอะทำไมเหลือน้อยมากเลย ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการเก็บทรัพย์เนี่ยอาจารย์ได้เกริ่นไปสักนิดหนึ่งละแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้มาพูดถึงเรื่องห้องนอนเดี๋ยวอาจารย์จะเฉพาะคุณสุภัตราเดี๋ยวอาจารย์จะตอบว่าทำไมถึงเก็บทรัพย์ไม่อยู่การที่เก็บทรัพย์ไม่อยู่เนี่ยเกิดจากตัวเก็บทรัพย์ในตัวบ้านเนี่ยอยู่กลางบ้านหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตัวเก็บทรัพย์เนี่ยเหมือนกับเรามีกระเป๋าสตางค์แต่กระเป๋าสตางค์ของเราเปรียบเสมือนกับตัวเก็บทรัพย์เนี่ยอยู่ตื้นไงครับ
อืม
อยู่ตื้นห้องน้ำอยู่หลังสุดหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
อ่าอยู่นอกบ้าน
ก็คืออยู่ประมาณบริเวณเกือบเกือบกลางบ้านนะคะ
เกือบเกือบกลางบ้าน
อ๋อ
ความลึกของหน้าบ้านจนถึงหลังบ้านลึกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อประมาณเก้าเมตรเกือบเกือบสิบเมตรค่ะ
เก้าเมตร เก้าถึงสิบเมตรแค่พอใช้เท่านั้นเอง
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่า ถ้ามีโอกาสสมมุตินะครับอาจารย์สมมติให้ฟังนะครับต่อไปข้างหน้าให้ลึกอีกสักห้าเมตรอันนี้เห็นชัดเลยว่ามีเงินเข้าอีกเยอะเลย
อืมแต่ถ้าที่ดินหมดหมดเขตที่ดินแล้วก็อาจจะเอาอะไรมาวางให้เดินเข้าไปถึงยากขึ้น
ถูกต้องเขาเรียกว่า กักทรัพย์
อืม
การกักทรัพย์วิธีการกักทรัพย์ก็คือใช้ตู้สูงขึ้นประมาณเมตรยี่สิบมาขวางของบ้านจากขวางซ้ายหรือขวางด้านขวาก็ได้
อืม
นะครับคือพื้นนี้ตั้งแต่เอาตู้มาตั้งนี่คือต้องตันด้วยนะครับเวลาเข้ามาก็คือลมตัวนี้สังเกตนะครับตอนนี้ลมมาหน้าบ้านหรือยังครับ
อืม
ค่ะ
เริ่มมาแล้วนะครับ ถ้าเริ่มมาไปว่าเงินกำลังจะสะพัดเข้ามาอีกแล้วนะครับ
อืม
สังเกตนะครับว่าตั้งแต่ที่อยู่มา ตั้งแต่มกราจนถึงตุลาเนี่ยเงินเข้าดีมากใช้จ่ายดีมาก แต่พอปลายปีเนี่ยใช้จ่ายเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะติดขัดนิดนึง
คือเงินเข้ามาน้อยลง
นะครับเงินเข้าเพราะว่าลมจะมาจากด้านหลังก็คือทิศเหนือ ถูกไหมครับ
ค่ะ
ลองสังเกตดูนะครับ อยู่มากี่ปีแล้วครับที่นี่ครับ
อ๋อเพิ่งเพิ่งมาอาศัยเขาอยู่ได้ประมาณครึ่งปีแล้วอะค่ะ
ครึ่งปีแล้วครึ่งปีก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วถูกไหมครับ
อืม
ค่ะ
อ่าคือถ้ามาครึ่งปีก็อาจจะเป็นประมาณมิถุนากรกฎาก็ถือว่าโอเคนะครับแต่พอหลังตุลาก็จะเบาไปนิดนึงแล้วก็เข้ามกราก็จะเริ่มดีแล้วตอนนี้เข้ากุมภาละเดี๋ยวหลังตรุษจีนเนี่ยตอนนี้ของจริงมาละ
คือจะดีขึ้นเหรอคะอาจารย์อืม
จะดีขึ้นคือคือเงินตรงนี้จะเข้ามาคือบ้านไหนก็แล้วแต่ถ้าลมเข้าหน้าบ้านนะครับ เงินก็จะเข้าดี
อืม
แต่ถ้าลมมาหลังบ้านเกี่ยวกับสุขภาพนะครับหรือจะเข้าด้านซ้ายหรือด้านขวานี่ไม่เกี่ยวกับตัวเงินนะครับเกี่ยวกับสุขภาพอยากจะให้บ้านเนี่ยกักทรัพย์อยู่จากพื้นกับตัวบ้านต้องสูงพอประมาณอย่างน้อยก็มีสองเมตรแปดสิบห้าหรือสามเมตรนะครับนี่ว่าบ้านก็จะได้เย็นนะครับ
อืม อืมค่ะก็คือวิธีแก้อะไรของคุณสุภัตราก็คือหา
ค่ะ
ต้องขวาง
หาตู้มาขวางให้คือเอาง่ายๆให้เราเดินไปถึงหลังบ้านเนี่ยเดินไกลขึ้น
ถูกต้องครับ
คือก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยเก็บทรัพย์อะค่ะคุณสุภัตรา
ครับ เดี๋ยวยังไงคุณสุภัทราคุยกับอาจารย์หลังรายการอีกทีนะครับ
ค่ะคุณสุภัตราขอเบอร์ของส่วนตัวของอาจารย์ที่เจ้าหน้าที่หลังไมค์เลยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสุภัตรา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมอาจจะแบบสงสัยว่าทำไมต้องขอที่เจ้าหน้าที่หลังไมค์เดี๋ยวเราก็จะบอกเลยนะคะว่าเบอร์ส่วนตัวของอาจารย์โชคดีนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่โทรเข้ามาไม่ทันในรายการหรือว่าอยากจะคุยเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์นะคะโทรมาที่เบอร์
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ห้า สาม แปด แปด ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ห้า สาม แปด แปด ค่ะ
บางคนบางคน
อาจารย์ก็จะรับสายตลอดเลย
ใช่โดยปกติบางคนบอกอาจารย์ทำไมอาจารย์รับสายเองโดยปกติก่อนจะถึงอาจารย์ต้องผ่านหลายขั้นตอนมาก
อืม
คือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าอาจารย์มีทีมงานเยอะไหมอาจารย์บอกอาจารย์มีทีมงานแต่ทำไมถึงอาจารย์ต้องรับสายเองเพราะว่าทุกคนมีปัญหาแล้วปัญหาของคุณอาจารย์พยายามจะไม่ให้หลายๆขั้นตอนคือยิงโดยตรงเลยบางคนตกใจเลยโอ้อาจารย์ไม่เคยเจอเลยทำไมอาจารย์ต้องรับสายเองอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณมีปัญหาแล้วต้องถามก่อนจะมาถึงอาจารย์บางครั้งเนี่ยโอ้โหอาจารย์ทำไมเล่นตัวจังอาจารย์บอกทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดนะอยู่ที่ปัญหาของคุณเนี่ยมีมากหรือมีน้อยอาจารย์บอกปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้อยู่ที่ว่าช้าหรือเร็วไม่ใช่ว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้นะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างในฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ในตัวเองแต่อยู่ที่ว่าอันไหนดีมากกว่าหรือไม่ดีมากกว่า
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเสียหมดเลยเหมือนกับคนที่อยู่ทิศเหนือเนี่ยอาจารย์บอกว่าทำไมอาจารย์ต้องย้ำจริงๆแล้วนะครับหลักเนี่ยคนที่อยู่ทางทิศเหนือเนี่ยถามว่าดีไหมอาจารย์บอกดีมากนี่คือข้อดีไงดีตรงไหนใครมีเรื่องเดือดร้อนเราช่วยไง
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้คือข้อดีแต่คนที่อยู่ทางทิศใต้มีเรื่องเดือดร้อนช่วยไหมไม่ช่วย
เมื่อกี้อาจารย์เราทิ้งกันไว้เรื่องของผู้หญิงโสดคือต้องนอนทางขวาของบ้านเราหันออกหน้าบ้านอยู่ทางขวา
ครับ ครับ ครับ
ถ้านอนทางซ้ายจะเป็นผู้หญิงที่มีนิสัยเหมือนผู้ชายไหมคะอาจารย์
ถูกต้องก็คือก็จะเป็นประเภทสาวมั่น
ห้าวห้าวอืม
สาวมั่น สาวมั่นก็คือพูดง่ายว่าโดยปกตินะครับผู้หญิงต้องนอนขวามือเสมอนะครับนอนศีรษะไปด้านขวามือแต่คราวนี้พอเรานอนซ้ายมือเมื่อไหร่กำลังจะแต่งงานพอมาเปลี่ยนทางซ้ายมือปั๊บเลิกไม่แต่งเฉยเลย
อืม
ลองไปคิดดูก่อนว่าการที่จะมีครอบครัวมีคู่ครองเป็นแบบไหนอีก
อ๋อก็อาจจะแบบรู้สึกมั่นใจในตัวเองขึ้นมาทันทีว่าฉันไม่จำเป็นจะต้องแต่งงานแล้ว
ถามว่าเป็นเพราะอะไร ถูกต้อง ใช่
ฉันอยู่ตัวเองได้
ถูกต้องเหมือนกับผู้ชายเช่นกันปกตินอนทางซ้ายมือนะครับพอเปลี่ยนไปนอนทางด้านขวามือโอ้โหเป็นคนที่ละเอียดอ่อนละอ้าวรู้สึกว่าเริ่มไม่ไม่น่าจะแต่งงานละ
อืม อืมจุกจิก ไม่อยากจะอยู่ด้วยกับผู้หญิงรู้สึกผู้หญิงคนนี้ไม่เรียบร้อยอะไรอย่างนี้
อ่านี่ถามว่าเป็นเพราะอะไรการเปลี่ยนแปลงที่นอนเนี่ยก็คือทุกอย่างฮวงจุ้ยคือเปลี่ยนเลยบางคนอยู่กันนะก่อนจะแต่งงานกันสักห้าปีสิบปีพอไปสร้างเรือนหอพอไปอยู่ปั๊บเลิก
อืม อืม
เป็นเพราะอะไร อาจารย์ว่ามีหลายคู่นะในประเทศไทยนี่มีเยอะมากเลยถามว่าเป็นเพราะอะไรคุณอย่าไปโทษว่า
ค่ะ
ฉันกับเธอไม่คู่กันถ้าไม่คู่กันไม่คบกันได้ตั้งสี่ห้าปี
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมถ้าไม่คู่กันตั้งแต่แรกก็เลิกกันแล้ว
เดี๋ยวนี้เขามีวลีฮิตค่ะอาจารย์เข้ากันไม่ได้แต่ถ้าเข้ากันไม่ได้จะคบกันมาบางคนคบกันเป็นสิบปีเลย
คือ ทำไมถึงเลิก
พอแต่งงานได้ปีเดียวเอาเลิกกันแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยคนเรานะรู้จักกันสักสามปีห้าปีนะพอเรารู้จักกันนานๆน่าจะรู้ใจกันแต่ทำไมถึงเลิก
ค่ะ อืม
เป็นเพราะอะไรคุณจะไปโทษอะไร
บางคนก็จะมีเหตุผลว่าแบบพอตอนแรกไม่ได้อยู่ด้วยกันพออยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเห็นเหมือนไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่มากขึ้น
เห็นไส้อ๋อรู้เห็นนมไก่ เธอดีเกินไป
ใช่
อ่าหรือว่าฉันดีไม่พอ
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแค่คำพูดแค่นั้นเองให้อย่างน้อยก็สบายใจทั้งสองฝ่าย
ค่ะ อืม
แต่จริงๆอาจารย์บอกถ้าคุณคบกัน คบกันไม่ได้นานๆเนี่ยจริงๆแค่เดือนหรือสองเดือนก็รู้แล้วล่ะแต่บางคนปีสองปีเอ้ายิ่งอยู่กันยิ่งรู้ใจกันแล้วทำไมถึงต้องเลิกกันนะมันไม่มีเหตุผลนะ
ค่ะ อืม
แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าศาสตร์ของฮวงจุ้ยของคนจีนเนี่ยหลักในการที่จะมีครอบครัวหรือไม่มีครอบอยู่ที่ห้องนอนอย่างเดียว
อืมอย่างห้องนอนห้องนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนอนเนี่ยไม่ดีเลยใช่ไหมคะเพราะหันหัวออกทางซ้าย
ถูกต้อง ถูกต้องถ้าเป็นผู้ชายถือว่าถูกหลักถูกต้องเลย
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นกลายเป็นผู้หญิงมั่นผู้หญิงห้าว
ถูกต้องใช่ก็คือสมัยเนี้ยจะมีผู้หญิงที่เก่งเยอะถามว่าทำไมส่วนใหญ่คนนอนตำแหน่งของผู้ชายทั้งนั้นเลย
แสดงว่าเอาอย่างนี้ถ้าผู้หญิงคนไหนอยากอยากสร้างความมั่นใจให้ตัวเองหันหัวนอนทางซ้ายดีไหมคะอาจารย์
แต่แต่ข้อเสียคือคุณไม่มีครอบครัวนะ
อ๋อ
แล้วคุณถ้านอนอย่างเนี้ยถ้าถ้าตอนใหม่ๆจะมีคนมาชอบคุณเยอะแต่บอกได้เลยว่าไม่มีคนไหนจริงใจคุณเอาแบบไหนล่ะ
ค่ะ อืม
ของอย่างนี้อาจารย์ว่าลองได้นะแต่บางสิ่งบางอย่างน่าลองบางสิ่งบางอย่างก็ไม่น่าลอง
อืม
ลองอะไรลองได้แต่นี่ลองเกี่ยวกับครอบครัวคู่ชีวิตทั้งชีวิตของเรานะ มันลองไม่ได้
ใช่ค่ะอาจารย์พอ
การทำ
ถ้าสมมติเราเรามั่นเป็นผู้หญิงมั่นจนแบบเมื่อถึงวัยหนึ่งอายุถึงเวลาที่จะแต่งงานอ๋อดันยังไม่มีแฟน
อ่านี่คือปัญหาของใครล่ะเพื่อนแต่งงานหมดแล้วมีลูกแล้วแต่เราอะ
ใช่ ไม่มีแม้กระทั่งแฟนนะคะอาจารย์
อ่าเป็นเพราะอะไรอยู่ที่ในการจัดห้องนอนของคุณคุณจะนอนทางทิศไหนคุณเลือกได้นี่นะบางคนทำไมนอนลักษณะดีๆทำไมถึงคนมาชอบเยอะนะรักพี่เสียดายน้องคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีแล้วสุดท้ายทำไมถึงไม่ได้แต่งเพราะคุณไปอยู่ที่ใหม่แล้วคุณเปลี่ยนศีรษะนอนเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดห้องนอนสำหรับชายโสดแล้วก็หญิงโสดนะคะอย่างที่บอกค่ะเป็นทริคก็คือถ้าผู้ชายวิธีในการนอนก็คือถ้าคุณหันหน้าออกหน้าบ้านหรือว่าหันหน้าออกหน้าห้องถ้าคุณอยู่คอนโดหรือห้องเช่านะคะผู้ชายให้นอนทางซ้ายผู้หญิงให้นอนทางขวาค่ะห้ามหันหันหัวออกหน้าประตูหรือว่าหันเท้าออกนะคะเพราะว่าจะทำให้คนป่วยไม่สบายแล้วก็อาจจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายเป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหง่ายจำไว้เลยนะคะผู้ชายทางซ้ายผู้หญิงทางขวา
นะครับ ครับ ถูกต้องครับ ครับ ครับ
ผู้ชายท่านไหนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ไม่มีแฟนหรือเป็นคนอารมณ์ร้อนลองสังเกตการนอนของคุณดูแล้วก็ปรับทิศทางการนอนดูค่ะว่ามันจะเป็นจริงตามหลักฮวงจุ้ยหรือเปล่าค่ะวันนี้ค่ะเวลาของรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตก็หมดลงแล้วดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดและอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ